สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายบวก วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ ศูนย์กับแปด สี่กับสอง ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด แปด หรือเพื่อนๆจะรูดเอานะ หกแปดสี่ สองแปดสี่ สี่สองศูนย์ ศูนย์สองหก นะคะ จับคู่ก็ ศูนย์แปดแปดศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ แปดสี่สี่แปด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปนี้ก็อีบ่าย ตัวเด่นก็คือ ห้ากับแปด หกกับเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกแปด หกเก้า ห้าก็ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า เด้อ เก้าก็เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เนาะ สามตัวก็ห้าเก้าแปด ห้าแปดหก หกเก้าเจ็ด หกแปดศูนย์ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป วี ไอ พี เช้า ตัวเด่น หนึ่งกับเจ็ด เก้ากับสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า นะ ห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดสามเก้า แล้วก็หนึ่งเจ็ดเก้า จับคู่ก็หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เก้าสามสามเก้า เนาะ เอาห้ามาใส่อีกตัวหนึ่งเด้อ เลขห้า ต่อไป วี ไอ พี บ่าย หกกับเก้า สองกับห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกห้า หก หกแปด หกเก้า นะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด สองเก้าห้า หกเก้าสาม หนึ่งสองเก้า เก้าสองหก หกสองสอง หกหกห้า ห้าหกเก้า ห้าห้าเก้า นะคะ จับคู่เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ นี่ ทั้งสี่แนวทาง นี่ก็อีบ่ายกับ วี ไอ พี บ่ายจะเรียกมันมาใกล้เคียงกันเด้อ นี่ก็อีเช้า กับ วี ไอ พี เช้านี่เลขมันมาคนละทางเลย คู่กับขี้เนาะ จับคู่ซื้อกันเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ